สวัสดีค่ะ พบเราช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะคะ สวัสดียามช่วงบ่ายๆ นะคะ สวัสดีช่วงบ่าย วันนี้จะพาเพชรจ้าเดินออกกำลังกายแม่น้อยหน่า ไม่ได้เดินหลายวันแล้ว เกือบเป็นเดือน ไม่ได้เดินออกกำลังกาย ดูวันนี้อาการจะเป็นยังไงเด็กน้อย เด็กขี้ดื้อ สิพาแม่แล่นหม่องใดเนาะจ้า สิพาแม่วิ่งนะ อู้ อยากไป อยากไป ดันอย่างเดียวเลย เร็ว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  ดันหน้าอย่างเดียวเลย เดี๋ยว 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 ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น อุ้ย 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 ไปแล้ว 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 หยุด หยุด เบาเบา เบาเบา เกือบเดือนไม่ได้เดิน ดูอาการ พนักงานคุมเยอะ วันนี้มีสอง มีพนักงานคุมเยอะ อย่าเร็ว อย่าเร็ว ช้าช้า แม่เก็บตีนเด้อจ้า อย่าย่างเร็วเด้อ เดินไม่ทันนะนี่ เบาเบา เบาเบา อย่าไปย่างคุมมันไกลหลาย มันย่างเร็วเตะ อย่าไปย่างจี้ดากนะ ย่างเร็ว ไปช้าๆ เดินช้าๆ เดินช้าๆ นี่ไม่วิ่งนะ เดินอย่างเรียบร้อยเลยวันนี้ นอนไม่อิ่ม วันนี้นอนครั้งเดียว วันนี้ผมนอนครั้งเดียวครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น มีคนเล่นด้วยแล้วตื่นเต้น ไม่อยากหลับอยากนอน อุ้ย จะค่ำแล้วยังแดดเลยนะวันนี้ รอก่อน รอก่อน เดินไม่ทันแล้ว แม่หน่อยเดินไม่ทันแล้ว เด็กน้อยเดินเร็วมาก เอา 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 จะขึ้นโพนแล้ว เอา จะขึ้นโพนแล้วนั่น จะขึ้นไปยังเทิงโพนนั่น หือ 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 หือ
โอ้ย อย่า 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 ให้มันเหนื่อย มัน
<laughs> ไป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 กินดินกินดิน ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย คุณเห็นแม่โม่บ่คุณ แม่โม แม่โมแม่นะโม ไปเปิดประตูเร็วเออเรียน จะปิดประตูไว้ เปิดประตูก่อน เป็นหยังเป็นหยังจ้ะหึ เป็นหยังบ่อยากย่างบ่ หึเป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นอะไรเป็นอะไร ลืมทางบ่หึ บ่ได้ย่าง หลายมื้อแล้วลืมทางไปแต่ลืมทางย่างติ ไปเว้ยลูกเล็กลูกเล็กเนี่ยมันหยัง หึ มองหาคุณยายบ่ คุณยายอยู่แถวนี้มีแต่คุณยาย โอ้ แดดจนค่ำเลยยังบ่ทันอันนี่อยู่ ยังมีแดดอยู่เลย จึกจักจึกจักจึกจัก เอาลัดหน้าลัดหลังกันอยู่เอา จำทางบ่ได้บ่จ้า ฮะ จำทางบ่ได้บ่ เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง หึ เป็นหยังเป็นหยังตีดากตีดากตีดาก ไอ้ตีดากตีดาก ตีดากเล็กน้อยก็น่า หือ ตีตูดเด็กน้อยก่อนเนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้เรียบร้อยวันนี้เดินเรียบร้อยไม่วิ่ง ผมไม่วิ่งนะครับวันนี้ ผมเดินเรียบร้อยมาก นั่นนั่นนั่น ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มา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  เร็ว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 เด็กน้อยคนเก่งเด็กน้อยคนเก่ง เด็กน้อยคนเก่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา <laughs> มุดไปยัง เอ้ย ย่างไปหยัง มุดไปมุดมาจำทางบ่ได้ เอ้ย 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 ตีดากนะ ตีดากเล็กน้อยกันนะ ตีดากเล็กน้อยกันนะ แดดฮ้อนบ่ แดดฮ้อนบ่ ผมเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ผมเป็นหนุ่มแล้วนะครับ แม่ๆ ผมได้ 8 เดือนแล้วนะครับ เป็นหยังอีก จิกจักจิกจัก ยังไงจิกจักจิกจัก ไป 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 ยาวไป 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 แดด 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 ฝนจะตกบ่จ้ะ ฝนจะตกมา คืนนี้ฝนจะตก แดดจัดมากเลย มอง ยังบ่เห็นตัวหนังสือเลย ฮะ ไปถึงลานแสดงแล้วครับ วันนี้เด็กน้อยเก่งจริงๆ เลย ไม่วิ่งเลย วันนี้ไม่วิ่ง สงสัยเล่นเหนื่อยมั้ง ไม่วิ่ง ฮะ แล่นเมื่อยบ่ เล่นเมื่อยบ่ บ่เละ บ่แล่นเลย นั่น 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 สิมุดไปทางไหน มา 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 เอ้ เฮ้ย อย่าไปจับ มาเร็ว เร็ว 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 นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยว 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 อ่ะ เหม็นบ่ เหม็น เยี่ยวใคร เหม็นจังเลย แหละ เหม็น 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 ฉุน ฉุน รถทำไมเข้ามาเยอะแท้ อย่าไปทางนี้ รถเยอะ รถเยอะ รถเข้ามาเยอะเลย มาทางนี้ มาทางนี้ ถึงลานแสดงแล้วครับ รถอะไร โอ้ย โอ้ย รถตามตูดเพชรจ้ามาแล้ว รถนักท่องเที่ยว ตามตูดมาแล้วครับ ตามตูดจ้ามาแล้วครับ รอก่อนครับ ไป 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 เดิน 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 มา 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 เจ็บตีนบ่ หินคุก หินคุก เจ็บตีนเหรอวะ เออ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าของเพชรจ้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ